I put the pressure on him. Thank you, Ralph. Thank I put the pressure on him. I put the pressure on him. Stepping on him like he's stuck in the sand. These niggas not your homie. Been around.
เต็มแล้ว เราลงวิชาเอกเลือกตัวหนึ่งไม่ได้ ฮัลโหลทุกคนกลับมาอยู่กับช่อง Bee Reality อีกแล้วเนาะหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ นานอยู่นะ แต่ก็ไม่ถึงปีโอเคปะจำได้ว่าคลิปล่าสุดก็คือเป็นคลิปที่บีพาทัวร์ที่ห้องสมุด คลิปนี้บีจะมาอัปเดต แล้วก็อาจจะมาเล่าเรื่องถึงชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาเทอมที่แล้ว เป็นอะไรยังไง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ แล้วก็จะมาบ่นเกี่ยวกับเรียนแล้วก็สอบออนไลน์แบบกรุบๆนิดนึงเนาะบ่นขิงข่าบ้าบอทั่วไปตามสไตล์ของบีนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่าเทอมที่แล้ว คือเราอะตั้งใจว่าจะเรียนออนไลน์อยู่บ้านแบบยาวเลยนะ แต่ก็นั่นแหละมหาลัยก็ประกาศว่าแบบเอออาจจะเรียนออนไลน์เดือนนี้ถึงเดือนนี้อะไรประมาณนี้คือแบบมันไม่ชัดเจนเราก็เลยตัดสินใจที่จะ ไปเป็น staff ขายหนังสือที่คณะนะคะ แล้วพอกลับมาที่มอใช่ปะแล้วมหาลัยก็คือประกาศว่าอ่ะเรียนออนไลน์ยาวไปเลยทั้งเทอมแล้วก็แบบ ได้เค อะไรเงี้ยก็เลยได้อยู่ยาวไปเลยนะคะทั้งเทอม ซึ่งชีวิตแต่ละวันของเด็กบีนะคะ ก็เรียนสี่วันต่อสัปดาห์เนาะตื่นกินนอนแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก หรือบางวันเนี่ยก็อาจจะอยากเล่นเน็ตก็ไปที่ตึกคอม อยากทำตัวเองให้ยุ่งๆ ก็ไปที่ห้องสมุด แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเยอะนะคะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่บีพยายามที่จะแบบทำตัวเองให้เป็นคนที่ productive ตลอดเวลา คิดอยากหาความรู้อะไรใหม่ๆ ก็หาไปเลยเรียนรู้นอกห้องเรียน ทีนี้ก็มาสอบออนไลน์บ้าง อันนี้เป็นบีจะเล่าถึงการสอบออนไลน์ของเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเลย ช่วงปลายเดือนตุลานะคะ ที่สอบมาแบบสดๆร้อนๆเว้ย คือบีมีสี่วิชาสี่วิชาเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไปในตัวเนาะ แต่ว่าการสอบออนไลน์มันจะมีอยู่สองวิชาที่เราจะต้องมีการ interview virtual interview ซึ่งหนึ่งวิชานั้นก็คือ English for Customer Care นะคะ ก็จะมีการสอบแบบทั้งออนไลน์เนาะ ออนไลน์ก็จะเป็นทั้ง choice เป็นทั้งแบบตอบแบบ choice answer นะคะ อันที่สองก็จะเป็นแบบ individual interview เนาะที่เราจะต้องไป interview แบบตัวต่อตัวกับอาจารย์ในระยะเวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนาะถ้าบีจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็เป็นการดีไซน์ การสอบของอาจารย์เนาะเพื่อที่จะ นำมาประเมินผู้เรียน วิชา Entrepreneur เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ interview ใดๆทั้งสิ้นเนาะด้วยเนื้อหาสาระของบทเรียน แต่ว่าก็จะมีการแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือ หนึ่ง เป็นการสอบแบบ take home อันที่ สอง ก็จะเป็นแบบสอบออนไลน์ที่จะเป็นแบบโจทย์มาแล้วก็เป็นข้อเขียนประมาณ เก้า ข้ออะไรประมาณนี้นะคะในอินเทอร์เน็ต ซึ่ง บีว่าการสอบแบบ take home จะเป็นอะไรที่ดีนะ คือเราไม่ต้องกลัวเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วย คือเขาจะกำหนดระยะเวลา การส่งมาให้เราแล้วมันเหมือนการทำการบ้านส่งบีว่าแบบเนี้ยคือดี แต่ถ้าสอบออนไลน์แบบใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงทุกคน แล้วด้วยความที่อินเทอร์เน็ต แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือของแต่ละคนมันก็ต่างกันเนาะ อย่างบีเนี่ยเกิดปัญหาอุบัติเหตุตอนที่สอบวิชา Entrepreneur นะคะ คือคอมค้างในระยะเวลา สามสิบ นาทีที่จะใกล้จะหมดแล้วอะแล้วตอนนั้นคือแบบเตรียมโทรหาอาจารย์แล้วนะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง แต่โชคดีที่มันยังกลับมา แล้วก็ส่งไปได้แบบ ก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วรวมๆก็คือการเรียนออนไลน์หรือว่าสอบออนไลน์ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ว่าข้อเสียจะเยอะนะ บีคิดว่าเนาะหนึ่งคือเรื่องอินเทอร์เน็ตสองเรื่องการแบบมีสิ่งเบี่ยงเบนหรือว่าอะไรมา distract เราในขณะเรียนเยอะมาก อย่างเช่นบีเป็นคนสมาธิสั้น เวลาเรียนไปก็แบบเอาเผลอทำนู่นทำนี่หรือเดินวนไปเดินมาหิวอะไรเงี้ย มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเสียสมาธิในการเรียนแบบเรียนแบบไม่เต็มที่ไม่เหมือนเรียนในห้องใช่ปะส่วนข้อดีก็มีแค่ว่ามันประหยัดทรัพยากรแค่นั้นแหละเราตื่นมาเราก็เรียนได้เลย เนาะไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวไปข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยมันก็แล้วแต่ละคน โอเคแล้วช่วงนี้บีทำอะไรอยู่นะคะ ก็ปิดเทอม ก็คือบีเพิ่งสอบ final เสร็จใช่ปะที่บอกไป แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาที่บ้านนะคะ แล้วก็รอว่าจะเปิดเทอมอีกวันไหน ซึ่งก็จะเป็นเทอมสุดท้ายและที่บีจะได้ใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาในมหาลัย คือตอนนี้สิ่งที่บีกำลังคิดอยู่ก็คือ หนึ่ง เตรียมตัวสำหรับเทอมหน้าที่จะมีเรียน สาม วิชาด้วยกัน คือ หนึ่ง เป็นวิชาโปรเจกต์ที่เราจะต้องทำนะคะ ก่อนที่จะจบ แล้วก็ สอง ก็จะเป็นวิชา negotiation เป็นการต่อรองทางธุรกิจ แล้วก็อันที่ สาม ก็จะเป็นเกี่ยวกับ small business นะคะ ก็เตรียมในเรื่องของ new skill sets นะคะ ที่แบบ เราจะต้องอัปเดตตัวเอง เพิ่มประสบการณ์ ประสิทธิภาพ ศักยภาพให้กับตัวเองในด้านใหม่ ๆ ที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อน ข้อคิดหรือว่าสิ่งที่บีอยากจะฝากไว้เนาะบีเข้าใจว่าทุกคนอาจจะมีการหมดไฟหรือหมด passion ในสถานการณ์อะไรแบบนี้เนาะทั้งโควิด ต้องเรียนออนไลน์ เรียนก็ไม่รู้เรื่อง ต้องบางบริษัทเนี้ยก็ต้อง work from home อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง อุปสรรคต่าง ๆ มากมายที่เข้ามาในชีวิตนะคะ มิวเลยอยากคิดว่าเฮ้ยต่อให้เหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นนะแต่เราก็อย่าหยุดรักตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองนะ คือพยายาม คิดถึงอนาคตตัวเองเข้าไว้ แล้วก็พยายามรักตัวเองให้มากๆ เพิ่มศักยภาพเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ดึงตัวเองมาให้เร็วที่สุด อย่างบีเนาะบียอมรับว่าตอนที่ผ่านมาเกิด depression อยู่ที่แบบเออไม่มีไฟเหนื่อยอยากจบอยากจบ ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตอะไรเงี้ย แต่พอคิดไปคิดมาเฮ้ย เรายังมีอินเทอร์เน็ต ที่แบบสามารถ search ได้อยากทำอะไรทำอยากเรียนรู้อะไรก็เรียน คือพยายามแบบ reproductive แล้วก็ เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองให้ ให้ได้มากที่สุด พยายามมีความสุขกับทุกๆวัน พยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็ใจเย็นนิ่งเข้าไว้ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับหลายๆคนที่กำลังเรียนออนไลน์ หรือกำลังเหนื่อย รู้สึกแย่ไม่มีความสุขอะไรเงี้ยต้องให้มองหาตัวเองว่าแบบ เฮ้ยยังมีตัวเองที่อยู่กับตัวเอง <laughs> เข้าใจไหมคือยังมีตัวเองที่อยู่กับตัวเอง ยังมีครอบครัวพ่อแม่คนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายาม สร้างกำลังใจให้ตัวเองค่ะทุกคน เราจะต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยกัน โอเคเนาะสู้ๆ
I put the pressure on him, stepping on him like he's stuck in the sand. These niggas.